มีน้ำยาสลายคราบกันหรือยังครับ แนะนำเลย Cotora Wash Off น้ำยาสลายคราบอเนกประสงค์ครับ ตัวนี้ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ล้างล้อ ล้างรถระเบิดขี้ไคลคราบฝังแน่นคราบน้ำมันจระบี ฟอกเบาะหนังเบาะกำมะหยี่นะครับคราบกาวสติกเกอร์ได้หมดเลย วันนี้มีตัวอย่างหน้างานให้ดูครับ นี่ฮะเบาะหนังครับ เหมือนจะเป็นสีขาวนะฮะ แต่เนี่ยจริง ๆ มันมีความหมองคล้ำเหลืองอยู่นะครับนี่ผสมใส่ฟอกกี้อย่างนี้นะฮะเนี่ยได้ไปคู่กันอย่างนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ลองใช้งานให้ดูฮะนี่ครับแล้วก็พ่นพ่นใส่นะครับเราพ่นแล้วก็ทิ้งไว้แป๊บนึงฮะ ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ชุบน้ำหมาดๆนะครับ แล้วก็ปาดครับ ปาดเช็ดไปได้เลยนะฮะนี่ครับ ปาดเช็ดนะฮะ จะเห็นความกระจ่างใสออกมานะครับ จากหมองหมองขุ่นขุ่นมัวมัวๆนะครับ เบาะเก่าๆที่เราไม่ได้ทำความสะอาดเลยทิ้งไว้เป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปีไม่ได้ทำความสะอาดเลยครับ เอามาขัดดูครับ ใช้ตัวนี้ใช้ง่ายมากๆเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ จากนั้นใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆนะครับ เช็ดอีกหนึ่งทีครับ เพื่อเช็ดเอาน้ำยาออกนะครับ ถูข้างๆให้ดูนะครับ ถูรอบๆให้ดูนะครับ ไม่ไม่ได้โดนน้ำยานะ เห็นไหมครับ มันไม่ออกนะครับ ยังไงก็ไม่ออกนะครับ แกะเทปออกให้ดูเลยนะครับ ขอแนะนำเลยครับ Cotora Wash Off น้ำยาสลายคราบอเนกประสงค์ดีจริงอเนกประสงค์จริงใช้ได้ผลจริง ฝากกดติดตามร้านโคโตระไว้ให้ด้วยนะครับผมสินค้าดีมีคุณภาพทุกตัวเลยนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ